ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ไม่พอจึงไม่พอเพียง เป็นอีกครั้งที่ผู้คนถกเถียงกันเรื่องคำว่าพอเพียง การพูดการแสดงความเห็นหรือแม้แต่การแสดงตลกบนเวที หากรู้ว่าถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะในโลกยุคนี้ สิ่งแรกที่จะต้องมีคือความชัดเจนในเนื้อหา การเล่าเรื่องอย่างเข้าใจในบริบทของสังคม ตามมาด้วยความชัดเจนด้านทัศนคติ หากปราศจากสิ่งเหล่านี้ จะนำมาซึ่งการถกเถียงและบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งอย่างกว้างขวางของผู้คนในสังคมได้ ในโลกยุคที่โซเชียลเป็นปัจจัยที่ห้านี้ แม้มีความหลากหลายในแทบทุกเรื่อง แต่หลักๆแล้วจุดอ่อนคือการฟัง การอ่าน และจุดแข็งคือการด่า ฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตาม จะพูดจะเขียน จะแสดงความเห็น หรือจะแสดงความบันเทิง สิ่งที่ต้องพึงระวังคือความไม่ชัดเจน จนนำไปสู่การตีความที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง กรณีโน้ตอุดมเป็นอีกครั้งที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดในสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและบางกรณีถึงขั้นชิงชัง หากบุคคลสาธารณะมีธงตั้งแต่ต้นว่า สิ่งที่พูดคือสิ่งที่ต้องการสื่ออย่างไม่ผิดเพี้ยน ก็เป็นเรื่องพอเข้าใจได้ เพราะปัจจุบันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในวงการเมืองและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง จนสามารถชี้ได้ว่าใครไม่ต้องการการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใครสนับสนุน ใครต้องการให้ยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครมีความจงรักภักดี ใครไม่สนใจปัญหาคอร์รัปชัน ใครต่อต้านนักการเมืองโกง จะว่าไปแล้ว กรณีเดี่ยว Special Super Soft Power ของโน้ตอุดมไม่มีอะไรผิดคาดหรือน่าแปลกใจอะไรแต่อย่างใด เพราะหากฟังตั้งแต่ต้นจนจบมีชุดความคิดไปในทางเดียวกันกับกลุ่มการเมืองที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ จึงเป็นเจตนาที่จะให้ผลมันออกมาเป็นเช่นนี้ด้วยซ้ำ การพูดถึงโน้ตอุดมจึงอย่าไปคาดหวังเรื่องความเข้าใจในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง หรือแม้กระทั่งความเข้าใจเรื่องคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ ฉะนั้นการพูดคำว่าพอเพียง แม้ฝ่ายสนับสนุนจะอ้างว่าเป็นแค่การแสดงจะอะไรกันนักกันหนา แต่ทั้งคนพูดและคนสนับสนุนก็รู้ดีว่ามีความละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของคนจำนวนมาก เพราะการเลี่ยงบาลีไม่พูดตรงๆ เนื่องจากเกรงจะเป็นคดีความเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อความขัดแย้งจนกลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว หลายประเด็นที่โน้ตอุดมพูดเป็นการจงใจที่จะสร้างความคลุมเครือ อ้างว่าพูดเรื่องตัวเอง แต่เจตนากระทบกระเทียบผู้อื่น อ้างบริบทในอดีตมาตัดสินปัจจุบัน คนฟังที่มีความคิดโน้มเอียงไปทางชิงชังรากเหง้าตัวเอง จึงซึมซับได้ง่าย พอๆกับการกดไลค์กดแชร์ โดยไม่สนใจว่าสิ่งนั้นคือข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ แค่ถูกใจก็เพียงพอแล้ว เมื่อโน้ตอุดมไม่ใช่คนกลางที่จะมาพูดเรื่องพอเพียงให้สังคมโดยรวมเข้าใจได้ ก็มีความจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นับเป็นพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญที่สุด เพราะประเทศไทยกำลังอยู่ในวิกฤตต้มยำกุ้ง ความจริงเคยพูดเสมอในที่ประชุมอย่างนี้ว่า การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง อันนี้ก็เคยบอกว่า ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารตัวเอง จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอจะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆ ก็มาบอกว่าล้าสมัยจริง อาจจะล้าสมัยคนอื่นเขาต้องการมีเศรษฐกิจที่ต้องการมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ การกู้เงินนี้นำมาใช้ในสิ่งที่ไม่ทำรายได้นั้นไม่ดี อันนี้เป็นข้อสำคัญ เพราะว่าถ้ากู้เงินและทำให้มีรายได้ ก็เท่ากับจะใช้หนี้ได้ ไม่ต้องติดหนี้ ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องเสียเกียรติ กู้เงินนั้นเงินจะต้องให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่กู้สำหรับไปเล่นไปทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบสี่ ปีใช่ไหม วันนั้นได้พูดว่า เราควรจะปฏิบัติให้พอมีพอกิน พอมีพอกินก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนพอมีพอกินก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าทั้งประเทศพอมีพอกินก็ยิ่งดีใหญ่ สมัยก่อนนี้พอมีพอกิน มาสมัยนี้ชักจะไม่พอมีพอกิน จึงมีนโยบายที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้ทุกคนพอเพียงได้ ให้พอเพียงนี้ก็หมายความว่า มีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอแม้ว่าบางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ถ้าทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะปฏิบัติ อันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงหรือระบบพอเพียง แต่ว่าพอเพียงนี้มีความหมายกว้างขวางกว่านี้อีก คือคำว่าพอก็เพียงพอ เพียงนี้ก็พอ ดังนั้นเอง คนเราถ้าพอใจในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนผู้อื่นน้อย มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง ความพอเพียงนี้ก็แปลว่าความพอประมาณและมีเหตุผล วิถีเศรษฐกิจพอเพียงอาจอยู่ในวิถีการใช้ชีวิตของใครหลายคน ฉะนั้นจึงเข้าใจได้ไม่ยาก แต่สำหรับคนไม่เคยมีวิถีพอเพียงในชีวิตอาจเข้าใจไปอีกแบบ บางคนคิดแค่อยากหนีแรงกดดันที่ถาโถมมารอบตัวจากสังคมเมืองไปใช้ชีวิตในชนบท อาจตั้งความฝันว่าไปปลูกผักกินเอง เลี้ยงไก่กินไข่ ไม่ต้องวุ่นวายกับโลกภายนอกมากนัก จำนวนไม่น้อยทำไม่ได้ เพราะไม่ถนัด ต้องทำงานหนักกว่าที่คิด สุดท้ายกลับเข้าเมืองไปนอนห้องแอร์ กินข้าวในห้าง แต่อีกจำนวนหนึ่งทำได้สำเร็จ และค้นพบว่าตัวเองใช้ชีวิตวิถีพอเพียงอย่างไม่ตั้งใจ และเมื่อไปศึกษาหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็สามารถนำไปต่อยอด ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น โน้ตอุดมคงจะเคยเดินหลงอยู่ในเส้นบางๆนี้ แล้วสรุปเอาว่า การที่ตัวเองไม่พอก็เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตพอเพียงได้ แล้วไปขยายความต่อว่าพอเพียงเป็นแค่การเห่อดัดจริตไม่มีใครทำได้จริง ฉะนั้นอย่าไปด่าทอโน้ตอุดม เพราะเป็นคนที่น่าสงสาร ควรช่วยกันชักนำให้เดินสู่วิถีพอเพียงอย่างถูกต้องมากกว่า คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงหรอกครับ เพราะสุนัขยังฝึกได้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty